จุดหนึ่งที่ดิฉันต้องใช้คำว่าพยายามที่จะขุดวิถีชีวิตวัฒนธรรมเหล่านี้ขึ้นมาให้เราได้เห็นและรักษาเอาไว้คือย่านบางลำพูค่ะ จุดนั้นมีพื้นที่ที่เยาวชนคนรุ่นใหม่ในย่านบางลำพูเขาสนใจแล้วก็เห็นความสำคัญของเรื่องราวทางวัฒนธรรมและประเพณีนะคะ พยายามที่จะลุกขึ้นมารวมตัวกันค่ะ คุยกันแล้วก็พัฒนาย่านบางลำพูให้มีความสร้างสรรค์ภายใต้สิ่งที่เรียกว่าไม่ลืมรากวัฒนธรรมเดิมนะคะ ลองไปสำรวจย่านบางลำพูค่ะ จากการลงพื้นที่กับไกด์เด็กๆที่นั่นค่ะ
น้องเยาวชนไกด์เด็กบางลำพู เดินนำหน้าพานักท่องเที่ยวทัวร์ชุมชนในย่านบางลำพู เข้าตามตรอกและออกตามซอยต่างๆ เพื่อเรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ วิถีชีวิตของผู้คนในย่านนี้ครับ
ปิดตัวลงในสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ แล้วก็ได้มาเปิดใหม่ในสมัยของเอ่อสมเด็จพระวรรณรัตน์
ไกด์เด็กบางลำพูเนี่ยถ้าเปรียบเทียบก็คือเหมือนกลุ่มเยาวชนจิตอาสา กลุ่มเยาวชนจิตอาสาที่แบบว่า เข้ามาทำงานในชุมชนเพื่ออนุรักษ์ชุมชน แบบว่าเชิญคนชวนแบบเชิญชวนคนข้างนอกเนี่ยเข้ามารู้จักความเป็นชุมชนของเรา
บอกเล่าเรื่องราวในย่านบางลำพูหรือสิ่งต่างๆที่มันยังเหลืออยู่หรือที่มันเลือนหายไปแล้วได้บอกเล่าให้กับคนภายนอกได้รับรู้ว่ามันมีทั้งวัฒนธรรมศิลปะต่างๆที่มันยังมีให้เห็นอยู่ณปัจจุบันนี้อย่างการปักชุดโขนของแม่อ้อยอย่างเงี้ยถ้ามันไม่มีคนมา สืบทอดหรือว่าไม่มาสานต่อหรือทำไม่เป็นหรือว่ามันหายไปจริงๆเนี่ยทุกอย่างนี้มันก็จะเหลือแค่คำพูดแต่ไม่มีของให้เห็น
พอมีไกด์เด็กขึ้นมาเขาก็นำคนภายนอกเข้าไปแล้วก็เราก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของบ้านเราก็คือคนรู้จักมากขึ้นคนรู้จักแม่มากขึ้นคนรู้จักบ้านเรามากขึ้นรู้จักซอยเรามากขึ้นรู้จักชุมชนเรามากขึ้น
การท่องเที่ยวชุมชน นอกจากจะเป็นการสื่อสารเพื่อส่งต่อเรื่องราวต่างๆ ของย่านบางลำพู ให้เป็นที่รู้จักของคนมากขึ้นแล้ว ยังทำให้เกิดรายได้ในชุมชนขึ้นด้วย จากการที่นักท่องเที่ยวเข้าไปจับจ่ายซื้อของภายในชุมชน ทำให้พ่อค้าแม่ขายมีรายได้เล็กๆน้อยๆเพิ่มขึ้นอีกทางหนึ่งด้วยครับ
เป็นการกระตุ้นรายได้แล้วก็แบบว่านักท่องเที่ยวมาก็จะแบบซื้อเล็กๆน้อยๆกลับบ้านอย่างน้อยแม่ค้าพ่อค้าแถวนี้ก็จะ happy แล้วค่ะที่แบบมีคนเดินเข้าชุมชนเรา
มันเหมือนเป็นการเกื้อกูลกันอะแบบว่า เราได้เขาได้มันเป็นกำไรนะได้นิดได้หน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ก็ถือว่าเป็นกำไรแต่หลักๆก็คือการพัฒนาชุมชนของเราที่แบบว่าอยู่ในเนี้ยคือเราอยู่มาตั้งแต่เกิดอะเราก็อยากแบบให้มันพัฒนาอยากให้มันเปลี่ยนแปลงไป เรื่อยๆ
แล้วก็งานเนี้ยเป็นงานที่หนูแบบคิดว่าหนูคงแบบได้ต่อยอดไปเรื่อยๆจะช่วยอนุรักษ์ในส่วนต่างๆก็คงอยากจะให้ ไกด์มีมีไกด์รุ่นต่อๆไปหรือว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่คอยเป็นไกด์แทนพวกหนู
เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นภาพส่วนหนึ่งนะคะที่เอามาให้ดูในรายการว่ามีความพยายามที่จะเปิดพื้นที่พัฒนาเมืองโดยกลุ่มคนรุ่นใหม่หลายๆกลุ่มในหลายๆเมืองนะคะ